สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกับยายรัตน์มื้อนี้เนาะจ้ะเนาะยายรัตน์ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะเนาะที่เขามารับมาชมเด้อมื้อนี้ยายรัตน์อัน อัน เอาอันนี้ลงดินแล้วยายรัตน์สิเอา ยายรัตน์ก็เป็น สิเอาก้อนหินอันนี้เนาะจ้ะเนาะ โรยโรยใส่ปากกระถางเนาะจ้ะเนาะ เพื่อให้เพิ่นมีความงามเนาะจ้ะเนาะเห็นบ่เนาะจ้ะ อย่าเพิ่งรำคาญยายรัตน์เด้อว่ามื้อใดมื้อใดก็อยู่แต่นำดอกไม้อันเก่าอันเก่าไปว่าบ่แม่นเด้อจ้ะ หลังจากที่เฮ็ดไปแล้วยายรัตน์สิเอาอัน อันนี้เป็นทรงกลมเนาะจ้ะเนาะยายรัตน์ก็ไปล้างหิน มาเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะนี่ยายรัตน์ก็สิเอามาวางลง เพื่อให้เกิดความสวยงามเนาะจ้ะเนาะนี่ ยายรัตน์สิมาวางลง เพื่อให้เพิ่นได้สวยงาม ประดับประดา หินอันนี้ยายรัตน์ก็บ่ได้ซื้อเด้อ เก็บเอาบริเวณบ้านเจ้าของเนี่ยจ้ะ เอามาใส่ให้มันมีความสวยงาม รดน้ำดินจะได้บ่ต้องออกพร้อม มีประโยชน์สองต่อเด้อจ้ะ เวลารดน้ำดินก็สิบ่ได้ต้องออก แถมยังเฮ็ดให้งามอีก ดินก็หินก็บ่ต้องซื้อ เก็บเอานำบริเวณอ้อมแอ้มเรือนเจ้าของ เอาสิ่ง เอาในบ้านในเรือนเจ้าของน่ะบ่ต้องซื้อนะจ๊ะยายรัตน์ก็สิเอามาอ้อมซี้นะ รดน้ำลงไป ดินในนี่ก็สิบ่ได้ต้องหนี รดก็รดน้ำบ่ต้องรดหลาย ซื่นมองกล้องเลยเด้จ้ะเหลือแต่เพิ่นสิรอเพิ่นออกดอก อันนี้ยายรัตน์ก็สิตัด แล้วก็สิดัดให้เราไปในวงกลมนี่ สิออกดอกเลยเด้นี่ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วหนึ่งอัน ง่ายเลย สี่กระถางพุ่นเด้จ้ะอันนี้ไหอันนี้ แล้วก็สิเอาหินลง อย่าพึ่งเบื่ออย่าพึ่งรำคาญยายรัตน์เด้อจ้ะเด้อ รัตน์ก็สิเฮ็ดให้เบิ่ง เอาหินลงใส่ ไหตัวนี้รดน้ำบ่หลายเพราะว่า ไหบ่ได้หัวบ่มีรูเนาะจ้ะเนาะ รดน้ำน้อยๆเพราะให้ เพราะว่าน้ำก็สิอยู่ในนี้ เอาหินมาวางใส่ เกิดความสวยงามเนาะจ้ะเนาะ ตั้งไว้โต๊ะก็ได้เด้จ้ะ ตั้งโชว์ไว้โต๊ะก็ได้ ม้าหินอ่อน ตั้งประดับประดาโต๊ะก็ได้แต่ว่าเราหันมักแดดอยู่ ต้องเอา ต้องเอาไปเล่าไปใส่แดดนำเตรียมบานแล้วจ้ะนี่ สีชมพูพร้อม นี่ลัดสิขุดเพิ่นไปนำวงกลมนี้เนาะจ้ะเนาะงามบ่เนาะเออหินก็เก็บเอาตำบ้านน้ำเฮือนนี่แล้ว ล้าง ล้างอย่างดีก็มาเลี้ยงใส่ งามพร้อม คุ้มดินไปพร้อมเนาะจ้ะเนาะ ดินนี่ก็ได้ หินนี่ก็ได้ เอามาใส่ก็มีประโยชน์อยู่เด้อ งามพร้อม คุ้มดินเวลารดน้ำ ดินสิบ่ต้องกระเด็นออก สุดท้าย ลมไวๆ มานั่งเฮ็ดอยู่หลังบ้านก็ลมเย็นไวๆ มาแบ่งกันแหน่บ่พอ แบ่งกัน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเด้อ เหมือนเรียงกันอย่างสวยงาม ยายรัตก็สิตัดละออกอันใดที่มันสูง ตัดละออกแล้วก็ตัดไปตามวงกลมเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจ้ะเด้อยายรัตเฮ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วยายรัตก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามยายรัตนี่เด้อจ้ะเด้อ สวัสดีค่ะ เจอกับยายรัตคลิปหน้า บ๊ายบาย